Therapy Knight, a night time to heal your soul.
ไม่ว่าไนท์ไหนๆปัญหาทางใจควรได้รับการเยียวยา
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังจุฬา Radio Plus FM 101.5 MHz ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Therapy Knight วันนี้พวกเราก็อยู่ด้วยกัน 3 คนเหมือนเดิม แตมค่ะ
คุณค่ะ
พีพีค่ะ
และหัวข้อของเราในวันนี้ก็เกี่ยวข้องกับ productivity นั่นเองค่ะ
Productive เป็นคำคุณศัพท์ที่แปลให้เข้าใจง่ายๆว่าได้การได้งาน เมื่อนำมาใช้กับการเรียน บางคนก็แปลว่าเป็นการที่เราทำอะไรก็ตามให้ได้ประสิทธิภาพ ไม่ติดขัด ได้ผลดี หรือบางคนก็บอกว่ามันเป็นการทำอะไรก็ตามที่มี Impact สูงๆ หรือทำสิ่งสำคัญให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนด แถมยังทำออกมาได้ดีด้วย
หรือยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น เราอ่านหนังสือได้มากขึ้นจากเวลาเท่าเดิม 1 ชั่วโมง นั่นแปลว่าวันนี้เราช่าง productive เพราะเราทำได้มากขึ้นกว่าปกติในเวลาเท่าเดิม หรือวันนี้เราตื่นเช้ามาออกกำลังกายก่อนไปโรงเรียนได้ ทำให้ไม่ง่วงตอนคาบบ่าย ก็เรียกว่า productive เพราะได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และเรียนอย่างมีคุณภาพ ไม่ง่วงเหมือนทุกวันเป็นต้นค่ะ
ซึ่งข้อมูลดีๆเหล่านี้ก็ต้องขอขอบคุณ trueplookpanya.com ด้วยนะคะ
ฟังความหมายของ productive กันไปแล้ว ก็ดูเป็นความหมายที่ดีมากเลยนะคะเนี่ย แต่จริงๆแล้วความ productive มันก็มีด้านมืดอยู่ด้วยนะคะ
โดยงานวิจัยจากฟิลิปปาเบลเลตผู้ที่เป็น co-founder ของบริษัทปรึกษาด้านการจัดการกับความยุ่งเหยิง แล้วก็ความ burnout ให้กับองค์กรชั้นนำมาหลาย ๆ ที่ คุณเบเนตเขาได้ค้นพบว่าความ productive ที่ผิดที่ผิดทาง โดยเฉพาะในระหว่าง work from home นั้นอาจจะนำมาซึ่งปัญหาแทรกซ้อนอื่น ๆ ทั้งในด้านกายภาพ สภาพจิตใจ แล้วก็พฤติกรรม และเธอก็ได้สรุป 7 สัญญาณเตือนที่ productivity เป็นพิษออกมาค่ะ
สัญญาณเตือนที่ 1 ก็คือ multitasking ขั้นสุดค่ะ ซึ่งจากงานศึกษาพบว่าผู้หญิงมักมีแนวโน้มที่จะ multitask เก่งกว่าผู้ชายมากๆ จน working woman หลายๆคนดึงจุดแข็งของตัวเองตรงนี้ออกมาเป็นหนึ่งในคุณสมบัติสำคัญเวลาสมัครงานค่ะ
ซึ่งมันอาจจะมีโทษมากกว่าประโยชน์ด้วยซ้ำ เพราะงานวิจัยพบว่าการ multitask นั้นส่งผลต่อระดับ IQ ที่ลดลง และลด productivity โดยรวมลงได้มากถึง 40% ซึ่งขัดกับภาพลักษณ์ที่การ multitask เป็นอะไรที่ดู productive ในระยะยาว ทั้งยังสามารถเกิดความวิตกกังวลสะสม รวมไปถึงความเศร้าด้วย ดังนั้นถ้ามีหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นพร้อมกัน ให้ทำให้เสร็จไปทีละอย่างมากกว่าสลับงานไปมาค่ะ
สัญญาณเตือนที่ 2 ก็คือการจัดการเวลาไม่ได้ โดยงานวิจัยได้บอกว่าการจัดการเวลาที่ไม่ดีส่งผลต่อการทำงานที่ไม่มีประสิทธิภาพ เพราะสังเกตได้จากความรู้สึกว่าจัดการอะไรไม่ได้ หรือความไร้ระบบระเบียบในชีวิต จึงเป็นสัญญาณว่าเราอาจจะไม่ได้เรียงลำดับความสำคัญสิ่งที่ต้องทำดีพอ และพยายามทำทุกอย่างให้ได้ จนเหมือนอยู่ในวังวนของงานที่ไม่รู้จักจบจากสิ้น ดังนั้นเราจึงต้องมีการวางแผนจัดลำดับสิ่งที่ต้องทำให้ดีก่อนที่จะลงมือทำนั่นเองค่ะ
และสัญญาณเตือนที่ 3 ก็คือการตอบรับมากไป ทุกๆคนลองดูปฏิทินงานของตัวเองและประเมินกันดูสิคะ ว่าในแต่ละงานที่มีอยู่ตอนนี้ มีสักกี่อย่างที่อยากจะทำจริงๆ และมีกี่อย่างที่เรารับมาเพราะว่าเกรงใจหรือว่ารู้สึกผิด ถ้าเราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับคำขอของคนอื่น นั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่าเราอาจจะตอบรับมากไป และนี่ก็เป็นปัญหาที่หลายคนเผชิญอยู่
ซึ่งคุณเบลเลตก็เตือนว่าสิ่งนี้จะนำไปสู่การ burnout อย่างแน่นอน รวมไปถึงทำลาย productivity และความพอใจในชีวิต จึงขอแนะนำว่าให้วางแผนล่วงหน้าไว้เลยว่าจะปฏิเสธกับอะไรบ้าง ลังเลกับอะไรบ้าง และตกลงกับอะไรบ้าง ไว้ก่อนที่คำถามจะมาถึง เพื่อให้เราเนี่ยชัดเจนกับขอบเขตของตัวเองค่ะ
เกินครึ่งทางแล้วนะคะกับสัญญาณเตือนที่ 4 คือความเหนื่อยล้า ในฐานะที่คุณเบลเลตเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการ burnout ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกที่จะต้องพบกับลูกค้าที่ไม่อยากตื่นขึ้นจากเตียงเป็นจำนวนมาก เพราะความเหนื่อยล้าเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆของอาการ burnout ซึ่งสุดท้ายก็จะวกกลับมาที่ผลเสียต่อสุขภาพการทำงานในที่สุด
วิธีการแก้ความล้านั้นไม่ใช่อะไรที่ซับซ้อนเหมือนข้ออื่นๆค่ะ เพราะมันคือการนอนหลับที่เพียงพอ ห้องนอนที่มืด เงียบ และปราศจากแสงจากเทคโนโลยี จะช่วยจัดการกับคอร์ติซอลที่เป็นฮอร์โมนความเครียดได้ในที่สุดค่ะ
และสัญญาณเตือนที่ 5 ความวิตกกังวล คือคุณเบลเลตให้ความเห็นในเรื่องความวิตกกังวลไว้ว่า นักธุรกิจที่มีความกังวลสูง มักจะเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งที่ตัวเองทำ พูด หรือหยุดทดลองสิ่งใหม่ๆ และอาจจะหลีกเลี่ยงที่จะประเมินความเสี่ยงในการทำงาน เนื่องจากกังวลกับสิ่งที่ไม่อาจรู้ได้ จึงส่งผลอย่างมากต่อธุรกิจที่ต้องการจะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา และอาศัยการคิดหาไอเดียใหม่ๆค่ะ
คุณเบลเลตจึงแนะนำว่าเราควรเริ่มต้นจากการประเมินว่ามีอะไรบ้างที่เป็นสิ่งกระตุ้นความเครียดของเรา list สิ่งที่เป็นกังวลออกมาให้หมด แล้วระบุว่าอันไหนควบคุมได้ อันไหนควบคุมไม่ได้ แล้วก็ให้โฟกัสกับการจัดการในสิ่งที่ควบคุมได้แทน อะไรที่ควบคุมไม่ได้ก็ให้ปล่อยมันไปค่ะ
ใกล้จะจบแล้วนะคะทุกคน สัญญาณเตือนที่ 6 คือการที่สมองมันเบลอๆ เพราะเมื่อเราอยู่กับงานมากไป มันมักจะส่งผลต่อสมองเรา ทำให้สมองตื้อ คิดอะไรไม่ออก เป็นอาการที่เรียกว่า brain fog หรือสมองขึ้นฝ้า เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเรามีหลายอย่างที่ต้องทำมากเกินจะรับไหว รวมถึงความเครียดเรื้อรังที่อาจจะส่งผลให้สื่อสารประสาทไม่ทำงาน ส่งผลต่อการเสียสมาธิได้ง่าย คิดอะไรไม่ค่อยออก หลงๆลืมๆค่ะ
แต่เราก็สามารถป้องกันได้ด้วยการพยายามออกห่างจากคอมพิวเตอร์บ่อยๆ และมีงานศึกษาทางวิทยาศาสตร์ที่บอกว่าพฤติกรรมเท้าติดพื้นจะช่วยรีเซ็ตสมองของเราได้ดีค่ะ เช่น เดินเท้าเปล่าสักเล็กน้อย ทำนองนั้นค่ะ
และสัญญาณเตือนสุดท้าย สัญญาณเตือนที่ 7 ก็คือความเจ็บปวดค่ะ นอกเหนือจากอาการปวดเมื่อย ปวดไหล่ ไปจนถึงการปวดต่างๆ จะเป็นสิ่งที่ร่างกายเรากำลังตะโกนบอกให้เราหยุดได้แล้ว เป็นสัญญาณว่าเราทำมากจนเกินไป หรือว่านานจนเกินไปอีกด้วย แล้วก็ยังทำลายประสิทธิภาพในการทำงานของเราด้วยค่ะ
คุณเบเลสจึงแนะนำว่าให้เราพักบ่อยๆ และบริหารร่างกายอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงดูสรีระท่าทางการทำงานให้ถูกสุขลักษณะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก brightsidepeople.com ด้วยนะคะ เรามาพูดถึงวิธีการ productive ให้ถูกทางกันดีกว่า แน่นอนว่าต้องเป็นวิธีที่เราคัดมาแล้ว และได้รับการพิสูจน์จาก UC Berkeley ว่าได้ผลจริงด้วย
วิธีที่ 1 การลดสิ่งที่ทำให้เสียสมาธิค่ะ จากงานวิจัยเนี่ยพบว่าเวลาที่เราสามารถโฟกัสกับการทำงานลดลงอย่างต่อเนื่องทุกๆปี ดังนั้นเราจึงต้องพยายามปรับสภาพแวดล้อมการทำงานของตัวเอง ให้มีสิ่งที่ก่อกวนสมาธิของเราให้น้อยลงค่ะ เช่น การปิด notification การแจ้งเตือนในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขณะโฟกัสกับงาน โดยเช็คโทรศัพท์ อีเมล หรือว่าข้อความเป็นช่วงๆ ตามเวลาที่กำหนดไว้เท่านั้น
ส่วนวิธีที่ 2 ก็คือทำงานทีละอย่าง อย่า multitask แบบที่พูดไปตอนต้นรายการเลยค่ะ ส่วนวิธีที่ 3 คือการรู้จัก Peak Performance Hour หนอชื่อดูหรูมาก ต้องอธิบายก่อนว่า 24 ชั่วโมง ในแต่ละวันมีค่าไม่เท่ากันค่ะ เพราะจะมีบางช่วงที่สมองทำงานได้ดีมาก และบางช่วงที่ร่างกายต้องการการพักผ่อน
โดยงานวิจัยจาก McKinsey and Company ได้พิสูจน์มาแล้วว่า คนที่ทำงานในช่วง Peak Performance Hour สามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมถึง 5 เท่าเลยค่ะ และเราก็ต้องรู้จักตัวเองด้วยว่าช่วงเวลาไหนที่เราทำงานได้ดี คิดงานออก ซึ่งคนส่วนใหญ่นะคะจะมีช่วงเวลาที่พีคอยู่ในช่วง 7 โมงถึง 9 โมงค่ะ
วิธีที่ 4 คือการแบ่งพลังงานของคุณให้เหมาะสม แบ่งเวลาพักและทำงานให้ดี เราก็จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพในระดับ Peak Performance ได้ถี่มากยิ่งขึ้น และยังมีหลักการ Zeigarnik Effect ที่ได้ถูกพิสูจน์ทางจิตวิทยาแล้วว่า ถ้าเราพักจากการทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งในขณะที่ยังทำสิ่งสิ่งนั้นไม่เสร็จ และแบ่งเวลาให้สมองได้คิดเรื่องอื่น จะทำให้เราสามารถจำสิ่งที่ยังทำไม่เสร็จได้ดีขึ้น เพราะมีการเพิ่มเวลาให้กับสมองได้ process ข้อมูล แล้วก็ไม่หักโหมจนเกินไป
และวิธีที่ 5 ก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากค่ะ นั่นคือการกินอาหารที่มีโภชนาการ รวมถึงการกินอาหารและขนมย่อยๆ ระหว่างวันเพื่อทำให้ร่างกายได้รับกลูโคสที่เพียงพอ สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
วิธีที่ 6 การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และวิธีที่ 7 คือการนอนและพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย 6 ชั่วโมง เรียนรู้การนอนระยะสั้นระหว่างวันหรือก็คือ nap เพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถทำงานต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
และวิธีสุดท้ายนะคะ คือการควบคุมความเครียดของตัวเองให้ดีค่ะ เพราะเราจะสามารถทำงานได้ดีที่สุดในช่วงที่เรามีความเครียดระดับปานกลาง เพราะความเครียดนั้นมีผลทั้งผลดีแล้วก็ผลเสีย หากไม่เครียดเลยเราอาจจะไม่มีแรงผลักดันในการทำงานให้เสร็จ แต่ถ้าเครียดมากจนเกินไป เราก็จะไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นกัน และในส่วนนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก genzmanpower.com ด้วยนะคะ
พอมาถึงตรงนี้หลายๆคนคงเริ่มมีความคิดแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าอ้าว productive มากไปก็ไม่ดี productive น้อยไปก็ทำงานสู้คนอื่นๆไม่ได้ แล้วการหาจุดพอดีก็ไม่ใช่ง่ายๆอีก แล้วอย่างนี้ทำยังไงดีล่ะ ซึ่งพวกเรา Therapy Knight ก็หาคำตอบมาให้คุณผู้ฟังแล้วล่ะค่ะ
คำตอบก็คือ productive distraction นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาขออธิบายกันก่อนว่า productive distraction เนี่ยคืออะไร
Productive ก็คือการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ส่วน distraction ก็คือความวอกแวก การเสียสมาธิ ถ้าแปลอย่างง่ายๆเลยก็คือเราจะเสียสมาธิกันยังไงให้ได้งานนั่นเองค่ะ
ด้วยยุคสมัยของพวกเราที่เกิดโซเชียลมีเดียขึ้นมามากมายนะคะ หลายๆคนอาจจะเป็นโรค fear of missing out หรือว่าการกลัวการตกกระแส กลัวตามข่าวสารไม่ทัน นั่นจึงทำให้เราต้องคอยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นโซเชียลมีเดีย หรือว่าแอบสลับหน้าจอไปเล่นโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง ส่งผลให้เราเสียสมาธิในการทำงานไป
มีรายงานจาก Udemy นะคะ ในเรื่องรายงานของ Workplace Distraction Report พบว่า 36% ของคนวัยทำงาน Gen Y และ Gen Z มีการใช้เวลาทำงานมากกว่า 2 ชั่วโมงในแต่ละวัน เพื่อเช็คมือถือ เช็ค network ต่างๆ ในสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานค่ะ
และเกินครึ่งนะคะ บอกว่ารู้สึกว่าตัวเองทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพจากที่ควรจะเป็น เพราะว่าการวอกแวกไปเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กนั่นเองค่ะ
แล้วเราจะแก้การเสียสมาธิเหล่านี้ได้ยังไงกันบ้าง อย่างแรกนะคะคือการลดสิ่งเร้าค่ะ เช่นการปิดแจ้งเตือนหรือว่าปิดโทรศัพท์มือถือไปเลยหากสามารถทำได้
แต่ทีนี้ก็จะมีอีกปัญหา นั่นคือแล้วคนที่ต้องทำงานกับสื่อโซเชียล หรือใช้โทรศัพท์ติดต่องานหนักๆ ต้องตามข่าวสารตลอดเวลาล่ะ เช่น นักข่าว นักการตลาด นักประชาสัมพันธ์ จะทำยังไงล่ะทีนี้ ก็ต้องตามข่าวมาทำงาน แต่บางทีตามไปตามมาก็ออกนอกเรื่องงานเฉยเลย
นี่แหละค่ะก็เลยเป็นที่มาของ productive distraction วิธีการจัดการกับสิ่งเร้าให้กลายมาเป็นตัวช่วยงานของเราให้ดีขึ้นมาแทน
ทางบริษัท HubSpot บริษัทซอฟต์แวร์นะคะ เลยได้คิดค้นแนวคิดที่ปรับมุมมองของเราต่อสิ่งเร้าต่างๆ ว่ามันไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะ แถมสิ่งเร้าเหล่านี้ยังช่วยให้การงานของเรามีประสิทธิภาพขึ้นอีกด้วย ซึ่งเขาก็ได้คิดไว้ด้วยกันทั้งหมด 4 อย่างค่ะ
โดยอย่างแรกก็คือการพูดคุยเม้าท์มอยกับเพื่อนร่วมงานค่ะ การได้เม้าท์มอยกับเพื่อนร่วมงานถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้คนทำงานได้ดีขึ้นเลยนะคะ เพราะการได้พูดคุยกับเพื่อนร่วมงานบางครั้ง เราก็อาจจะได้ไอเดียอะไรใหม่ๆ หรือได้แนวคิดใหม่ๆที่สามารถมาปรับใช้กับงานของเราได้ด้วย
มีรายงานจาก Workforce Mood Tracker ด้วยนะที่ระบุว่า 89% ของคนทำงาน ยืนยันว่าการเมาท์มอยกับเพื่อนร่วมงานช่วยให้งานดีขึ้น คิดงานออกง่ายขึ้น และยังช่วยป้องกันการเบิร์นเอาท์หรือว่าหมดไฟในการทำงานอีกด้วย
นี่แค่เรียนออนไลน์ ไม่ค่อยได้ออกไปเจอผู้คนยังหมดไฟจะเรียนเลยค่ะ เทียบกับตอนก่อนมีโควิดแล้วได้ออกไปเรียนได้เมาท์มอยกับเพื่อนในห้อง ตอนนั้นมีไฟกว่าเยอะเลย ถ้าต้องไปทำงานเงียบๆไม่มีคนคุยเป็นปีๆด้วย เราก็คงเหนื่อยๆแล้วก็หมดไฟที่จะทำงานเหมือนกัน
แต่แน่นอนค่ะว่าการคุยมากจนเกินไปแต่มากจนไม่ยอมทำงาน มันก็เกิดขึ้นจริงได้ แล้วก็ไม่ส่งผลดีกับงานของเราเขาจึงแนบคำแนะนำมาด้วยค่ะ ว่าควรมีการกำหนดระยะเวลาการคุยงาน ต้องรู้จักตัดจบให้เป็น เช่น อาจจะคุยสัพเพเหระสัก10นาทีแล้วค่อยแยกย้ายไปทำงาน อีกชั่วโมงครึ่งค่อยมาคุยกันอีกทีอะไรประมาณนี้
ต่อมาที่ข้อ 2 ค่ะ การกินขนม เล่นมือถือ หรือว่าทำอะไรอื่นๆนอกเหนือจากการทำงาน ก็ทำให้งานของเรามีประสิทธิภาพขึ้นนะคะ
จากงานวิจัยหลายชิ้น และเชื่อว่าคุณผู้ฟังเองก็ต้องเคยได้ยินมาบ้างเหมือนกันว่า มนุษย์เรานะคะ ไม่ควรทำงานติดต่อกันนานๆ เพราะจะทำให้สมองเราเนี่ยล้า แล้วจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพค่ะ
เพราะฉะนั้นการได้พักผ่อนบ้าง ทานขนมบ้าง ออกห่างจากงานสัก5นาที แค่นี้ก็ช่วยให้สมองเราแจ่มใสขึ้น แล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วค่ะ
ซึ่งเราจะกำหนดเวลายังไงดีล่ะ ทำงานชั่วโมงหนึ่งพัก 5 นาที หรือทำงานชั่วโมงหนึ่งควรพัก 10 นาที เราจะกำหนดระยะเวลายังไง เขาก็มีคำแนะนำมานะคะว่าสามารถใช้ Pomodoro Technique ซึ่งเจ้าเทคนิคนี้ถูกคิดค้นโดยคุณฟรานเชสโก ซิริโล ในช่วงปี 1980 ซึ่งถูกตั้งตามนาฬิกาทรงมะเขือเทศที่ไว้ใช้ตั้งเวลาในห้องครัวนั่นแหละค่ะ
วิธีปฏิบัติ Pomodoro นะคะ อย่างแรกเลยเราต้องกำหนดก่อนว่าเราอยากทำอะไรให้เสร็จบ้าง หลังจากนั้นตั้งนาฬิกาไว้ที่ 25 นาทีค่ะ แล้วในช่วง 25 นาทีนี้ต้องตั้งใจทำงานนะคะ ห้ามวอกแวก พอหมด 25 นาทีปุ๊บ ก็อนุญาตให้ตัวเองพักเบรกได้สั้นๆ สัก 5-10 นาทีค่ะ แล้วค่อยกลับมาทำงานต่ออีก 25 นาที
หลังจากที่วนลูปทำงาน 25 นาที พักสั้นๆ 5-10 นาทีได้ครบ 3 รอบ พอถึงรอบที่ 4 หลังจากทำงานครบ 25 นาที เราก็จะให้พักยาวค่ะ ที่ 15-30 นาที พอครบเวลาพัก เราก็วนกลับไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ ก็คือทำงาน 25 นาที แล้วก็พักสั้นๆ อีก 5-10 นาที แล้วก็วนแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ซึ่งทางนี้จริงอยู่ว่าตามเทคนิคนี้จะแนะนำที่ 25 นาทีนะคะ แต่ในบางสายงานก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับระยะเวลาสั้นๆเท่าไหร่ ก็สามารถปรับเปลี่ยนเวลากำหนดเวลากันเอาได้ตามความเหมาะสมนะคะ
ต่อกันที่ข้อที่ 3 นะคะ เสียงรบกวนค่ะ จริงๆก็ไม่ได้แย่นะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะเคยโดนบ่นว่าฟังเพลงระหว่างทำงานหรอ มันจะไปมีสมาธิได้ยังไง แต่ถ้าหากเลือกเพลงถูกวิธีก็สามารถช่วยให้ประสิทธิภาพการทำงานของเราดีขึ้นได้เลยล่ะค่ะ
โดยมีคนทำ playlist สำหรับการทำงานเอาไว้มากมายเลยนะคะ คุณผู้ฟังสามารถลองไป search กันดูได้ อย่างในเว็บไซต์ brain.hm ก็มีเสียง แล้วก็มีเพลงที่สร้างโดย AI ที่ใช้หลักประสาทวิทยาที่เลือกเสียงเพลงที่มีคลื่นเสียงที่จะช่วยปรับคลื่นสมองของคนฟังให้มีสมาธิมากยิ่งขึ้น
และหลายคนอาจจะสงสัยว่าเวลาอ่านหนังสือทำงาน ทำไมเราถึงชอบไปทำที่คาเฟ่ร้านกาแฟถึงมีสมาธิมากกว่าที่บ้าน นั่นก็เพราะว่าเสียงบรรยากาศในร้านกาแฟ เช่นเสียงถ้วยชาม เสียงเครื่องทำกาแฟ ก็เป็นหนึ่งในพวกเสียงที่ทำให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะ
มาต่อกันที่ข้อสุดท้ายเลยนะคะ ที่เขาบอกว่าการพักเล่นอินเทอร์เน็ต เล่นโซเชียลมีเดียต่างๆ เป็นเรื่องดีค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้พอมีโซเชียลมีเดียข่าวสารและความรู้ต่างๆ สามารถเข้าถึงได้ง่ายมาก อย่างบางวันเราไถๆ TikTok ก็เจอคลิปสอนภาษาญี่ปุ่นวันละคำ เขาเลยมองว่าเนี่ยเป็นข้อดีค่ะ
เพราะนอกจากพนักงานจะได้พักผ่อนหย่อนใจแล้วนะคะ ยังเป็นการได้เรียนรู้ไปในตัวอีกด้วย แล้วการที่มีความรู้รอบตัวเยอะ มีความรู้กว้างขวาง ก็ส่งผลดีต่อการพัฒนางาน คิดไอเดียได้ง่ายขึ้นค่ะ
ทางนี้ก็ต้องบอกว่าต้องเล่นในระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะ ถึงจะเป็นผลดี มีการกำหนดระยะเวลาการทำงานและระยะเวลาการพักค่ะ
จากที่ได้นำมาแชร์กันเมื่อกี้นะคะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการ balance นั่นเองค่ะ หมายถึงการ balance สิ่งรบกวน แล้วก็การทำงานให้อยู่ในจุดที่พอดี ไม่ได้มีอันไหนมากจนเกินไป หรือว่าน้อยจนเกินไป
โดย Distraction Focus Paradox หรือก็คือจุดตรงกลางความ balance ที่พอดีนี้ ก็เคยถูกพูดถึงใน MIT Sloan Management Review โดยคุณคาร์สเตน ลอนเพนเดอร์เซนจาก Copenhagen Business School ด้วยค่ะ
ซึ่งเขาได้กล่าวเอาไว้ว่าคนที่สามารถจัดการบริหารกับ balance ระหว่าง curiosity หรือก็คือการที่เราอยากจะทำอะไรใหม่ๆ เช่น การแวะไปเมาส์กับเพื่อน หรือการไถโทรศัพท์ตามข่าวสารที่เพิ่งอัปเดต และ concentration หรือความสามารถในการจดจ่อ แบบการจดจ่ออยู่กับงานที่ต้องทำ หนังสือที่ต้องอ่านก่อนสอบ คนที่ balance สิ่งเหล่านี้ได้ ก็คือคนที่มี skill ที่เรียกว่า Agile and Disciplined Thinking นั่นเองค่ะ
นอกจากนี้ผลงานการวิจัยจาก Northwestern University ยังมีการกล่าวถึง productive distraction เอาไว้ด้วยค่ะว่าด้วยเรื่องของ sensory gating นั่นเองค่ะ ซึ่งมันก็คือกลไกทางสมองของมนุษย์ที่จะทำการคัดกรองสิ่งรบกวนที่ไม่จำเป็นออกไป อย่างเช่นเวลาที่เราจดจ่อกับอะไรมากๆ เราก็เลยไม่ได้ยินเสียงคนรอบข้าง
งั้นถ้าเวลาที่เราเผลอๆอยู่ในคาบ ฟังอะไรอาจารย์ไม่รู้เรื่องเลย แต่อยู่ดีๆพอเขาเรียกชื่อเรา เราดันได้ยินซะงั้น เคสนี้ก็คือสิ่งที่อาจารย์สอนโดย sensory gating ของเราตัดออกไป มีแค่ชื่อของเราที่อาจารย์เรียกขึ้นมา ที่สมองเราเลือกให้รับเข้ามาใช่ไหมนะ
ใช่เลย
จากการทดลองคลื่นสมองของมนุษย์นะคะ สามารถวัดได้ว่าคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากกว่า วัดจากแบบทดสอบของเขานะคะ คือคนที่สมองเปิดรับอะไรไม่รู้ที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่พวกเขากำลังทำอยู่ได้มากกว่า ในขณะที่คนที่ sensory gating ตัดสิ่งรบกวนที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานที่ต้องทำออกได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ดันมีความคิดสร้างสรรค์ที่น้อยกว่าค่ะ
ดังนั้นก็เลยสรุปได้ว่าการเสียสมาธิระหว่างทำงานไปสนใจเรื่องอื่นรอบตัวที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับงานเลยบ้างในบางครั้งบางคราว ก็สามารถเป็นการช่วยสร้างความคิดสร้างสรรค์สร้างไอเดียอะไรใหม่ๆได้เหมือนกันนั่นเองค่ะ
ย้ำนะคะ พวกเราไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนไม่มีสมาธิในการทำงาน แค่อยากจะบอกว่าพักบ้าง ปล่อยสมอง ปล่อยใจไหลไปบ้างในบางครั้งบางคราว ก็อาจจะเป็นอีกวิธีที่จะชาร์จพลังความครีเอทีฟให้เราได้เช่นกันค่ะ
และตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก The Matter ด้วยนะคะ
พูดคุยกันมาถึงตรงนี้แล้ว พวกเราเชื่อว่าหัวข้อในวันนี้เหมาะกับชีวิตของใครหลายๆคนในช่วงนี้แน่นอนเลยใช่ไหมคะ
ซึ่งในสัปดาห์นี้ในเมื่อเราก็เข้าเรื่องเกี่ยวกับชีวิตที่เร่งรีบกับแบบรีบเร่ง และต้องคอย productive มากๆไปแล้ว ต่อจากนี้เราจะเข้าสู่โหมดผ่อนคลาย เอาให้มันช้าๆ ชิลๆ ให้คุณผู้ฟังได้ฟังเพลินๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ให้พวกเราพูดเป็นเพื่อนคุณผู้ฟังนะคะ
ซึ่งเรื่องชิลๆที่ว่าก็คือเราจะมาแชร์ให้คุณผู้ฟังได้ลองฟังกัน คือทำไมเราจึงควรพักผ่อนนั่นเอง
กระซิบกระซิบนะคะ ว่านี่ไม่ได้หมายถึงการพักที่แปลว่าพักผ่อนนอนหลับอย่างเดียวเท่านั้น แต่หมายถึงการพักที่เป็นการพักผ่อนหย่อนใจด้วยเช่นกันค่ะ
ซึ่งวันนี้ถึงจะไม่ใช่เรื่องนิทาน แต่ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับจินตนาการค่ะ ซึ่งพวกเราทั้ง3คนได้ไปอ่านมาแล้วรู้สึกว่า น่าสนใจนะเนี่ย ก็เลยนำมาแปลแล้วก็แชร์ให้คุณผู้ฟังฟังกันเพลินๆหลังจากเจอเนื้อหาแบบหนักอึ้งในวันนี้ค่ะ
โดยเรื่องนี้นะคะ เคยถูกเผยแพร่เอาไว้ในบทความตั้งแต่ปี 2005 กันเลยทีเดียว ใน Scientific American นิตยสารวิทยาศาสตร์ยอดนิยมของอเมริกา โดยได้กล่าวเอาไว้ว่า การที่จะรักษาความ productive และความ creative ในตัวเราเอาไว้ได้ ควรจะได้รับการพักเบรกจากงานเป็นเวลา 20 นาที และให้ตัวเองได้พักผ่อน หรือที่เรียกว่า mental vacation ค่ะ
แล้ว mental vacation คืออะไรล่ะ mental vacation ก็คือการได้นั่งหลับตาแล้วก็จินตนาการถึงโมเมนต์ที่ผ่อนคลายที่สุด สวยงามที่สุด หรือสถานที่เที่ยวที่คุณอยากจะไป เป็นการจินตนาการหรือว่าสะกดจิตตัวเองเล็กๆ นั่งนึกภาพอะไรบางอย่างที่สามารถลดระดับฮอร์โมนความเครียดที่ถูกปล่อยออกไปในกล้ามเนื้อ ซึ่งการทำอย่างนี้จะช่วยลดทั้งความเครียดแล้วก็ความเหนื่อยล้าได้นั่นเองค่ะ
ในเมื่อรู้จัก mental vacation กันแล้ว เราค่อยวนกลับมาที่คำถามแรกกันก่อนเลยก็คือ แล้วทำไมเราต้องมี mental vacation ทำไมเราต้องพัก และคำตอบก็คือความเครียดสามารถทำให้เกิดผลร้ายได้มากกว่าแค่สุขภาพจิตค่ะ สุขภาพกายก็ไม่รอดพ้นเงื้อมือเจ้าความเครียดนี้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราจึงควรที่จะสู้กับมัน ไฟท์มันเข้าไป เครียดนักใช่ไหม งั้นก็หนีไปพัก งั้นฉันจะหนีไปเที่ยวในจินตนาการเอาละกัน
จากนิตยสารนี้นะคะ เขาได้บอกว่าเราคนทำงานเสียเวลาชีวิตไปเยอะมาก จากความป่วยทั้งทางสุขภาพกายและสุขภาพจิต อันเกิดจากความเครียดในที่ทำงาน ดังนั้น mental vacation จึงเป็นสิ่งสำคัญมากเลยค่ะ
นั่นก็เป็นเพราะ mental vacation จะช่วยลดความเครียดและลดปัญหาเรื่องที่แต่ละคนมักจะคิด แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตในแต่ละวันไม่เห็นจะมีเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อนคลายบ้างเลย ไม่มีเวลากินข้าวแบบชิลๆ ไม่มีเวลาออกกำลังกาย แล้วก็ไม่มีเวลาได้ไปเที่ยว ดังนั้นเจ้า mental vacation เนี้ยก็เลยถูกคิดค้นขึ้นมาให้คนเราได้มีเวลาพักในแต่ละวันบ้างนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ในบทความเดียวกันยังบอกอีกว่า งานงีบหลับไม่ได้ช่วยลดความเครียดได้นะคะ แต่เป็น mental vacation ต่างหากที่ลดได้ แถมยังบูสต์พลังความคิด และการใช้เหตุผลให้กับเราได้ดีอีกด้วย
โดยในการที่จะทำให้ mental vacation มีคุณภาพ เวลาหลับตาแล้วจินตนาการ ก็ต้องคิดให้ครบนะคะ วิวอย่างเดียวไม่พอ เอาให้ครบ 5 สัมผัสเลย เช่น ลองนึกถึงเสียงน้ำทะเล ลมพัดเย็นๆที่พัดกระทบใบหน้า กลิ่นทะเลที่โชยมากับลม แบบนั้นเลยค่ะ จินตนาการให้เหมือนเราได้ไปเที่ยว ได้ไปพักจริงๆ แบบนั้นก็จะเป็นการทำให้ mental vacation มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
หรือถ้ารู้สึกว่าทำแบบนั้นตั้ง 20 นาทีมันนานเกินไปหรือเปล่า จะทำแค่ 10 นาทีก็ได้นะคะ เพราะใจความสำคัญของ mental vacation ไม่ได้อยู่ที่ว่าเรานั่งจินตนาการครบ 20 นาทีหรือเปล่า แต่อยู่ที่พอเราเครียดเราก็พัก ดังนั้นสามารถทำได้บ่อยๆตลอดทั้งวันเลยค่ะ
และสำหรับทริคดีๆที่นำมาแถมกันในส่วนนี้ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากบทความของดร.อเลน ชวาร์ตจากเว็บไซต์ mentalhealth.net ด้วยนะคะ
และพวกเราก็หวังว่าข้อมูลดีๆกับทริคสนุกๆในวันนี้จะช่วยทำให้วันเครียดๆเร่งๆของคุณผู้ฟังสามารถผ่อนคลายได้มากขึ้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่ได้ในวันอังคารหน้ากับรายการ Therapy Knight เวลา 20:00 น.ทางจุฬา Radio Plus FM 101.5 MHz หรือทางแอปพลิเคชัน Joox
และสามารถฟังย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ curadio.chula.ac.th หรือทางเพจ Facebook Therapy Knight ทุกวันพุธเวลา 2 ทุ่มตรง แล้วสัปดาห์หน้าพวกเราจะกลับมากับหัวข้ออะไร อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ สำหรับคืนนี้ สวัสดีค่ะ
Therapy Knight, a night time to heal your soul.
ไม่ว่าไนท์ไหนๆปัญหาทางใจควรได้รับการเยียวยา